ถือนี่เลยค่ะ
ชื่อสิริวัลคำสุวรรณค่ะ สุขภาพก็ สมองก็จะตื้อ หูข้างซ้ายอื้อ หัวเข่า
สมองตื้อหรือหูอื้อ
ทั้งสมองทั้งหูอะค่ะ
ทั้งสมองก็มีปัญหาหูก็มีปัญหา
ค่ะ
ด้านซ้าย
ด้านซ้าย
อ้าว ตามด้วยหัวเข่าไม่ดี
เขาไม่ดีค่ะ
ทั้งสองข้าง
ค่ะ
เข่าสองแล้วมีอะไร
ก็มีสีข้างข้างนี้ค่ะ ที่เจ็บข้างใน
เจ็บข้างในเลย
ค่ะ
เจ็บข้างในสีข้างซี่โครง
ค่ะ
อ้าว อันนี้เรื่องสุขภาพการ
การเงินด้วยค่ะ
เงิน ติดขัด
ค่ะ
ครอบครัวโอเค
ครอบครัวก็ไม่โอเค
ครอบครัวก็ไม่โอเค
แตกแยกค่ะ
แยกกันแล้ว ท่านเทวดา มีทำแท้งหนึ่งคนกุมารหนึ่ง ดวงรับขันมาสามขัน เกี่ยวข้องโดยตรงทั้งหมดหรือเปล่า
ขันอะไรกันเล่าเอ่ย
ขันเขา คือเป็นร่างของพระแม่อุมาแหละค่ะ แล้วก็ขันที่สองก็เป็นของพระ ขันที่สามก็เป็นของร่างของฆราวาสเป็น เออ อะไรอะหมอท่านโกมารทัตนะคะ
หมอชีวก
หมอชีวก
ยังอยู่ครบหรือเปล่าขัน
ไม่มีอะไรหรอกแลท่านเอ๋ยพระเจ้าเลยนั่นหนาไม่ได้ใส่ใจสวดมนต์หรอกคราจึงไม่มีอะไรหรอกหนาแหละท่านเอ๋ย
อ้าวเป็นว่า เรื่องขันตัดทิ้งไป ก็เอาไปลอยทิ้งน้ำได้เลยใช่ไหม
ได้เลยท่านเอ๋ย
ไปลอยทิ้งน้ำ ทีนี้เรื่องเด็กกับกุมารยังอยู่ใช่ไหม
เด็กยังอยู่แน่แท้แหละท่านเอ๋ยกุมารร่วมด้วยกันเลยนั่นแหละหนอ
เจ็บปวดเพราะเด็กสองคนนี้จะให้ไปเกิดหรือเปล่า
ไปค่ะให้ไปค่ะ
ให้ไปเกิดเลยพอแล้ว
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละ กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมหนอ
ใช่แล้ว
อีก10 วันนั่นเอ๋ย
25 วันทำเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เริ่มงานเลย
เด็กชายหญิงกันเล่าเอ่ย
ผู้ชายเจ้าค่ะ
ครับหลวงตา
อ้าวเด็กชายสองชายเลยสิ
ใช่ครับ
อ้าวชื่อ
หนูว่าชื่อกฤษดา
กฤษดา
ครับ
แล้วไงต่อ
กุมารน่ะมันก็อยากชื่อเท่ๆเหมือนกันชื่อมาวินได้ไหมครับ
มาวินกฤษดา
ครับ
โอเคกินอะไรเลย
กินเลยหลวงตา
ว่าไป
อยากกินข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างอย่างเงี้ยครับหลวงตา
อ้าวข้าวเหนียว
ครับ หมูตก อย่างเนี้ยหลวงตา มันอร่อยนั่นข้าวเหนียวจิ้มกับน้ำตกอ่ะหลวงตา
อยากจะสื่อต่อของสรรพสัตว์เลยได้ไหมคะ
ได้ อ้าว น้ำหนมเซเว่น
ได้ครับ
อ้าว เสื้อผ้าเลยสองหนุ่ม
ครับหลวงตาเอาชุดเด็กผู้ชายสองชุดก็ได้ครับ
สองชายสองชุด
ครับ
สัตว์
ไปสามนะหลวงตานะ
จ้า
แต่ปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัว
หลายสิบหมอสิบ
ครับ
โอเคสังฆทานหนึ่งชุด
สองชุดครับ
สังฆทานสองชุดโอเคเปล่าได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้เลย เรียบร้อย
ครับ
พรุ่งนี้มาเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะขนของมาแล้วค่ะ
สาธุถอนกำลังออกอย่าให้เจ็บอย่าให้อื้ออย่าให้ เดี้ยงไปทางซ้าย ทั้งหมด
หลวงพ่อเจ้าค่ะจะสื่อต่อของสรรพสัตว์พวกสรรพสัตว์ได้ไหมเจ้าค่ะ
อะไรนะ
เอาตัวนี้ให้จบก่อนแม่ แล้วแม่จบแล้วแม่ก็มาสื่อต่อ
เอานี่ก่อน 20 วันจบแล้วค่อยมาเคลียร์กันใหม่
เจ้าค่ะ
ตามนี้
20
bye bye ไปได้
ไปติดต่อ สื่อต่อ
bye bye ขอบคุณท่านเทวดา บัดนี้ ญาติโยมได้รับความช่วยเหลือแล้ว ขอเทวดาและบริวารทีมงานจงเจริญมีบุญบารมีเต็มเปี่ยมด้วยเถิด
ได้เวลากล่าวลาแล้วท่านเอ๋ยได้เวลากล่าวลาแล้วล่ะนะได้เวลาจากลาก่อนละค่ะคราวนี้หนาไปก่อนนะท่านเอ๋ยคราวหน้าเลยมาใหม่อีกแลคราวนี้แท้ขอลาก่อนแหละท่านเอ๋ย
สาธุสาธุสาธุเทวดาน้อยใหญ่จงเจริญ
เออ เรื่องจะขอ คุยกับหลวงพ่อนะคะ
เรียบร้อย เอ้ย
ต้องรอก่อนแม่ตามคิวเขามีคิวพบหลวงพ่ออยู่
เอาว่ามามีอะไรจ๊ะ
เมื่อกี้ถึงคิวที่เท่าไหร่
นะ อันนี้คิวหนูทำอะไรแม่
เขามีคิวอันนี้คิวที่10เขามาพบหลวงพ่อ
เข้ามามีอะไร
มีคิวนะ